สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่ขวัญนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทั้งหลายนะคะ ขวัญอยู่เขาค้อก็ยังมีโทรไปว่าทำไมไม่ไลฟ์สดนะคะ วันนี้คุณพ่อคุณแม่ขา คุณป้าน้าอาขาน้องๆขานะคะ วันนี้พี่ขวัญมาแล้วนะคะ พี่ขวัญเอาน้อง Ventury นะคะ ตัว V ตัวท็อปมาเสนอเลยค่ะ รถบ้านแท้ๆเลยค่ะ และที่สำคัญโปรโมชั่นพี่ขวัญเด็ดมาก แต่ไม่ได้ถือเครื่องคิดเลขมาให้ จะคำนวณให้ดูเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ส่วนลดเป็นเท่าไหร่ แล้วดอกเบี้ยดอกเบี้ยพิเศษเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยแพงเนี่ย มันเป็นเงินเท่าไหร่ มูลค่าเยอะมากๆ แต่วันนี้พี่ขวัญให้ดูตัวรถก่อน ส่วนตัวดอกเบี้ยพิเศษกับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โทรหาพี่ขวัญได้เลยนะคะ หรือว่าทักน้องแอดมินได้เลยว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่ะมันจ่ายกันแบบไหน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่ะมันได้จริงไหม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่พี่ขวัญพูดอ่ะ มันตีเป็นมูลค่าเงินเท่าไหร่ อันนี้สำคัญ เพราะว่าบอกเลยว่า Ventury หลายหมื่นค่ะ คำว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่ากับคุณได้ส่วนลดหลายหมื่นค่ะ พี่ขวัญกล้าพูดนะคะ ถ้าใครคำนวณไม่ถูก อย่าคิดเองเออเองนะ โทรหาพี่ขวัญเลย เดี๋ยวพี่ขวัญคำนวณให้เลยค่ะนะคะ วันนี้นะคะพี่ขวัญเอ่ออยู่ที่ Toyota Ventury ปี สองพันสิบแปด นะคะ ย้ำนะ รถบ้านแท้ๆย้ำนะคะ ซื้อสด ฟรีแวตไม่เก็บแวตค่ะคันนี้นะ ซื้อสดฟรีแวตไม่เก็บแวตค่ะคันนี้นะคะ เพราะว่าพี่ขวัญเอ่อยังไม่โอนเข้าบริษัทใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้ ฟรีแวตเขาเรียกว่าฟรีแวตให้เลย ฟรีแวตก็อยู่ประมาณ หกเจ็ดหมื่นนะคะ แวตคันนี้นะ ลดให้เลยค่ะ ไม่เก็บค่ะ โอนให้ด้วยอะวันนี้พี่ขวัญฟรีโอนให้ด้วย ถ้าใครซื้อนะ มาเลยค่ะ แต่ต้องจองภายในวันที่พี่ขวัญไลฟ์สดนะ ไม่ใช่คลิปเก่านะคะ เพราะโปรโมชั่นของเราอ่ะ จะเป็นคันของคัน by คันนะคะ เวลาพี่ขวัญให้โปร พี่ขวัญก็ต้องพูดกับเจ้านายด้วย เวลาพี่ขวัญให้โปรใครคันไหน พี่ขวัญก็ต้อง request แล้วก็ by คันไปนะคะ วันนี้นะคะพี่ขวัญอยู่ที่ Ventury ปี สองพันสิบแปด กุญแจเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ Ventury ตัวท็อปนะคะ ตัว V ปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้าขารถบ้านแท้ๆสีดำสวยขาวค่ะ เงาเงานะคะ สีดำเงาเงานะคะ โครเมียมเต็มๆแบบนี้ เงาเงาแบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟลูกแก้วนะคะ ลูกค้า พร้อมกับไฟลูกแก้วนะคะ สวยๆแบบนี้หายากค่ะ รถบ้านเดิมๆแบบนี้หายากจริงๆเลยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้พี่ขวัญด้วยนะคะ พี่ขวัญอยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะลูกค้านะ เดี๋ยวขอเบาเสียงเพราะจะอ่าน ท่านใดนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะแต่ว่าแฟนคลับพี่ขวัญที่รอดู YouTube รอดูได้เลยค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้ YouTube เราออกไวนะคะ ตัวนี้นะคะปี สองพันสิบแปด ราคาพิเศษ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถบ้านแท้ๆ ฟรีแวตมูลค่า เจ็ดหมื่น ให้เลยไม่เก็บ ไม่เรียกเก็บเพราะตกจริงๆ คันนี้ตกรวมแวตล้านกว่าบาท วันนี้เหลือเพียง เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วรถบ้านแท้ๆแบบนี้หายากมากๆเลยค่ะ ลูกค้าเดิมๆจริงๆนะคะ เดิมจริงๆนะคะ ลูกค้าทุกอย่างสวยสมบูรณ์ค่ะ เนื่องจากไม่ใช่รถรับจ้างนะนะคะคันนี้นะคะคันนี้ซื้อในนามบุคคลได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะตัวท็อปหายากค่ะนะคะ เพดงเพดานก็สวยค่ะ ลูกค้านะเบาะหนังแท้นะคะคันนี้นะคะท่านใดที่อยากได้รถไปใช้งานนะคะ ที่นั่งได้เยอะๆนะครอบครัวเยอะๆเอาคันนี้ไปครอบครองได้เลยนะคะคันนี้พี่มีพิเศษเรื่องเบาะรางด้านหน้านะเบาะรางด้านหน้าซึ่ง ซึ่ง ตัวอื่น คันอื่นที่พี่ขวัญไลฟ์สดเนี่ยจะไม่มีตัวนี้นะแต่อันนี้เป็น option ที่ลูกค้าทำเพิ่ม เป็น option ที่ลูกค้าทำเพิ่มซึ่งคันอื่นจะเป็นเบาะหมุนตัวเบาะวีเบาะอะไรอย่างนี้นะคะต้องเรียนตามตรงว่าเราขอขายตามสภาพที่ เราขายตรงนี้เลยนะคะลูกค้าท่านใดที่อยากได้ที่นั่งด้านหน้าเพิ่มเป็นสามที่นั่งหรือนอนได้นะ บางคนบอกอุ๊ยพี่ขวัญ มันสามที่นั่งนอนได้ค่ะลูกค้าเอนนอนได้เลยนะคะ บางคนแบบว่าเน้นๆนะคะลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้นะคะเน้นๆนี่ เอนไปเลยเดี๋ยวพี่ขวัญหาตัวตัวเอนตัวนี้ให้นะคะ เอนตัวนี้ก็มีนี่ค่ะลูกค้า โอ้ ทำไมพี่ขวัญบอกว่าอย่างนี้อ่ะก็บางคนเขาเอาไว้นอนได้เลยนะคะ ที่จริงลงไปได้เลยนะคะลงลงลงราบเลยนะคะลูกค้า ลงราบแต่พี่ขวัญมีติดติดอ่าติดแขนนะคะ ที่จริงนอนราบนะคะลูกค้ามันสำหรับอ่า บางคนใช้นอนนะคะน้องนุแบบว่าปูที่นอนลงเลยนะ ปูที่นอนลงเลย เนี่ยค่ะที่จริงเนี่ยค่ะมันติดแขนเฉย เนี่ยค่ะ เป็นไงคะ บางคนเอาที่นอนปิกนิกลงตรงนี้เลยนะคะนอนนอนได้เลยนะคะลูกค้าซึ่งตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถแบบว่าเลื่อนรางได้ด้วยนะคะอยู่ด้านล่างนะ ตัวนี้นะคะ เป็นรางเลื่อนนะคะลูกค้าค่ะนะคะคันนี้นะลูกค้าสามารถเอ่อ นอนนั่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองกับคนขับได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเบาะ หน้าหน้าโอ้นอนได้เลย
ลองโชว์ไปที
โอ้โหพุงออก <laughs> แต่ที่จริงนะเขานอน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 แบบ นอนนอนนอนแบบนอนยาวอะนะน้องนุนะสบายสบายนะแล้วเบาะหนังแท้นะคะลูกค้า เบาะหนังแท้นะคะ เบาะนิ่มๆนะคะไม่มีขาดนะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะอยากได้รถ Ventury ตัวนี้นะ พี่ขวัญบอกแล้วรถบ้านจริงๆ รถบ้านสวยจริงๆค่ะคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถบ้านสวยรถบ้านแท้ นะใช้คันนี้ได้เลย ว้าวนะคะ อ่ะ ดูกว้างดูสบายดูนั่งนอนสบายมากๆเลยค่ะลูกค้า เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Toyota Ventury ตัว V ปี สองพันสิบแปด นะ มาแล้วค่ะลูกค้าค่ะมาแล้วสีดำ ท่านใดที่มองหารถ Ventury สีดำอยู่รีบเลยแล้วพี่ขวัญบอกแล้วว่าคันนี้ฟรี แวต ให้เลย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่ขวัญไม่เก็บเลยนะ เนี่ยค่ะน้องนี่รางเลื่อนได้นะคะลูกค้านี่นะ ที่จริงที่จริงพี่ขวัญเอาขึ้นเลื่อนให้ดูไหม อ่ะเดี๋ยวพี่ขวัญเลื่อนให้ดูนะ
นี่มันปรับข้างหน้าได้อันเดียวเลย
อะไรนะ
มันดึงข้างหน้าอันเดียวจบเลย
เดี๋ยวพี่ขวัญปรับเบาะขึ้นก่อน อึ๊บ
เนี่ยข้างหน้าดึงขึ้นปรับลาบยาวเลย
เออ
หัวที่ออกหัวที่ออก
แป๊บหนึ่งนะ ปรับให้สวยๆก่อน เบาะเขาสวยนะคะลูกค้าเบาะนั่งสบายนะ เอาให้มันพอดีกันได้เลยนะคะ <coughs> นี่นะคะ
อ่า
นี่นะคะ
ดึง
แม่จะล็อก
ดึงดึงขึ้นค้างไว้แล้วก็ดันถอยหลังอ่าอ่า ไงสนุกไหม
สนุก
หายใจหายใจหายใจเบาๆหายใจเบาๆ
แล้วก็กว้าง อ้วนอ่ะอ้วนแล้วเหนื่อยมากจน <laughs> นะบอกเลยว่าอุ๊ยน้องนุใครได้ไปคุ้มเนาะ จะนอนก็ได้จะนั่งก็ได้แล้วก็นั่งได้เยอะด้วยพื้นที่ตรงนี้แล้วแต่เราจะปรับ ปรับเอนปรับนั่งปรับนอนได้เลยอู้
ทำไมเดี๋ยวนี้เจ้าแม่ตัวปุ๊กลุกยัง
เหนื่อย เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะคุ้มค่าแล้วก็ที่แน่ๆคือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ
กว้างนะเนี่ย
ฮะ
แถวแรกแถวบอกบอกแรกแถวกว้างเนี่ยดูยืดขาดูดิ
ขาสั้นหรือว่ามันกว้าง
เป็นไงนี่ฮะเจ้าแม่สูงสองร้อยสิบ
<laughs>
เจ้าแม่สูงสองเมตรสิบนี่ยังยืดขาไม่ถึงเลย
สวยค่ะกว้างมากๆค่ะลูกค้าดูได้เลยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนค่ะ ไม่เชื่อลองดูนะคะไม่เชื่อลองดูนะคะท่านใดที่อยากได้คันนี้นะ แล้วตะคงตะเข็บนะตรงนี้น้องนุสวยหมดเลยนะ คันนี้นะคะพี่ขวัญก็ลงสัญญาวารันตีให้เช่นกันไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีย้อมแมวไม่มีจกตานะคะมีอะแดปขึ้นมาแค่เบาะตัวหน้านะ เบาะตัวหน้านะคะ ปิดเลย ตัวท็อปก็จะได้ประตูดูดทั้งสองฝั่งแล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะ มาด้านหลังกันดีกว่า ยางปีอะไร เดี๋ยวดูให้นะคะลูกค้า ยางปีสิบเก้านะจ๊ะยางปีสิบเก้านะคะ ด้านหลังเปิดไหมเปิดไม่ได้เนาะ
ไม่น่าบอก
อ่ะตัวท็อปนะคะก็จะได้ไฟลูกแก้วนะแล้วก็สเกิร์ตรอบคันนะคะประตูสไลด์สองฝั่งแล้วก็ดูดสองฝั่งเลย นะคะ มาต่อมาด้านนี้บ้าง ทีวีที่ได้เพิ่มขึ้นมานะคะกับตัวท็อปนะพื้นปูแล้วนะเพราะคุณไปซื้อป้ายแดงไม่มีพื้นให้นะ นะคะคันนี้ได้พื้นปูเรียบร้อย แล้วก็ ปุ่มสตาร์ทค่ะ นี่ค่ะ
เจ้าแม่รอแป๊บนึงเจ้าแม่ ตามไม่ทัน
<laughs>
แป๊บนึงไหนปุ่มสตาร์ทต่อมา
เนี่ยตรงนี้เลยนะเดี๋ยวพี่ขวัญลองสตาร์ทให้เนาะ อันนี้อันนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะว่าเดิมๆก่อนนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้า รถเพิ่งเข้าค่ะ
เหยียบเบรกก่อน
ลืมเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวดูเลขไมล์เลยนะคะลูกค้าเลขไมล์แสนสองจ้ะ ดูเลขไมล์นะคะคันนี้สีดำนะ หายากมากๆเลยนะคะลูกค้าที่จะซื้อสดก็คุณก็โชคดีไปคันนี้นะคะเป็นรถบ้านนะคะก็ฟรีแวตไปเลยแล้วก็ รถคันนี้นะคะจัดไฟแนนซ์ได้ถึงล้านกว่าบาทนะท่านใดที่อยากได้รถ จัดเต็มฟรีดาวน์นะแล้วก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์น่ะ ไม่บังคับยอดกู้คุณด้วยนะคะ คุณกู้แปดแสนนะศูนย์เปอร์เซ็นต์พี่ขวัญก็ทำแปดแสนได้เลยนะเป็นเงินจำนวนเยอะนะโทรมาถามพี่ขวัญได้ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะเดี๋ยวพี่ขวัญคำนวณให้อยู่แต่ถ้าคุณแบบพี่ขวัญบอกเลยได้ไหมอ่ะไม่ต้องกักคุณเอาแปดแสนหารไปเลยค่ะแปดแสนหารสมมติ เจ็ดสิบสองงวดนะ คุณเอาแปดแสนหารเจ็ดสิบสองงวดออกมาเป็นอย่างนั้นเลยแล้วถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ส่วนลดเท่าไหร่มันต้องอยู่ที่ว่าคุณน่ะเริ่มต้นที่ดอกเบี้ยเท่าไหร่แล้วก็ทำเป็นส่วนลดทั้งหมดอู้คุ้มคุ้มค่ะพูดยังไงก็คุ้มเรื่องดอกเบี้ยนะคะพูดยังไงก็คุ้มคันนี้นะคะลูกค้าขาประวัติดีมากๆเลยเจ้าของเดิมนะคะมีอะแดป ทำเบาะเพิ่มเติมรถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีล้างเล่มนะเล่มสวยสภาพดีนะคะสีสวยๆนะคะลูกค้าท่านใดที่จะโอนจองกลางอากาศนะส่งรถที่ต่างจังหวัดก็สบายใจได้เลยค่ะ มีแค่เรื่องเบาะที่พี่ขวัญถ่าย ให้ดูดูตามนั้นได้เลยอย่างอื่นก็โอเคหมดนะคะมีเบาะที่ ที่มีอะแดปขึ้นมานะ ลูกค้าดูไว้เลยนะคะ ส่วนอย่างอื่นนะ ไม่ว่าตะโคงตะเข็บ ด้านโครงด้านข้างเบาะนะคะ ทุกอย่างตามแบบที่เห็นใน YouTube หรือไลฟ์สดเลย เพราะเราจะไม่มีแต่งสีสันแต่งภาพเพิ่มเติมนะ ไลฟ์สดคือของจริงนะคะ ไลฟ์สดคือของจริง YouTube ก็ของจริงค่ะ เวลาพี่พูดอะไรไปก็คือตัดต่อจากคำพูดพี่แค่ให้มันกระชับขึ้น แต่เรื่องแต่งภาพไม่มีนะคะ ลูกค้า เห็นอะไรเห็นอย่างนั้น เบาะอย่างนี้ พื้นแบบนี้นะคะ ทุกอย่างแบบที่คุณเห็นหมด เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ แล้วก็โชว์รูมของพี่ขวัญนะคะ ตั้งอยู่กรุงเทพมหานครนะคะ กฤษฎากู๊ดคาร์จำกัดนะคะ ตั้งอยู่กรุงเทพมหานครนะ โทร ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด หรือนะคะ สอบถามทั่วไป สอบถามเรื่องรถ ขอดูรูปรถเพิ่ม ขอ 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 ขอจิปาถะเนี่ย โทรหาแอดมินนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า ตัว แล้วก็ ศูนย์ สาม เอ่อ น้องแอดมินคะ พอดีพี่ยังไม่สะดวกคุยกับเซลล์ค่ะ พี่ขวัญอยาก เอ่อ พี่อยากเห็นรูปรถสีดำโทรเลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า ตัว แล้วก็ ศูนย์ สาม น้องแอดมินคะ พอดีถ้าพี่โทรหาเซลล์โดยตรงโหมันจิกพี่น่าดูเลยค่ะ มันไม่ปล่อยพี่เลยค่ะ พี่ขอดูเรื่องดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก่อนได้ไหมคะ ยินดีเช่นกันค่ะนะคะ หรือจะโทรหาพี่ขวัญเลยก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์แสนสองนะคะ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ไปใช้รถมาบอกว่า พี่ขวัญเลขไมล์แสนสองจริงเหรอ ทำมงทำไมทำอะไรมาไหม ไม่ทำนะคะ ของเราไม่ทำ ออกของพี่อะใช้ต้องสองแสนแล้วอะเอ่อคนเราอะใช้รถไม่เหมือนกันนะคะ แต่พี่ขวัญกล้าพูดเรื่องเอ่อเลขไมล์ขายตามความจริง สภาพรถขายเรื่องจริงนะคะ ขอขายเรื่องจริงกันดีกว่ายุคนี้แล้วนะคะ มาขายเรื่องปลอมมันไม่ได้แล้วค่ะ ยุคไฮเทคแล้วนะคะ ยุคนี้ต้องขายความจริงอย่างเดียวเลย รถสวยนะคะ ลูกค้า ตะคงตะเข็บสวยหมดเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ที่มาแล้วนะ พี่ขวัญแนะนำเลยนะคะ ไม่อยากแกะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมันแน่น แปลว่าไม่เคยถูกแกะมาก่อน มาดูด้านหน้านะคะ ลูกค้าค่ะ สีเนียนตาแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟลูกแก้วสวยๆไฟลูกแก้วแพงนะ หลายหมื่นนะจ๊ะ แม่คุณ หลายหมื่นนะจ๊ะ ขนาดของปลอมนะ เดปโป้ยังหลายตังค์นะจ๊ะ แต่คุณอย่าไปดูถูกเดปโป้นะมันนะ เอ้ย ออกสื่อได้เปล่า ไปว่าเขาของปลอม เอ้ย ไม่ออกสื่อ ไม่ออกสื่อ จะบอกว่าของเขาดี แสงสว่างจ้ามากนะคะ แสงสว่างจ้ามากๆเลยนะคะ คันนี้นะ เนี่ยค่ะ กระจังหน้าโครเมียมไม่มีสนิมเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะ เครื่อง สามพัน ตัว V ดีเซลนะคะ ตัวท็อปนะคะ คันนี้มีข้อแตกต่างจากตัวท็อปคันอื่นก็คือ เจ้าของเดิมนะคะ adapt เบาะมาเป็น สาม แถวด้านหน้า สาม ที่นั่งด้านหน้า พร้อมกับรางเลื่อนขึ้นเลื่อน เลื่อนหน้าเลื่อนหลังให้ดูความคล่องตัว ไม่ว่าเรื่องเอ่อลูกๆจะนอนนอนนอนยาวอะค่ะ เขาอาจจะปรับเบาะได้เลยนะคะ เหมาะกับครอบครัว เหมาะกับครอบครัวใหญ่นะคะ สิบสอง ที่นั่ง เหมาะกับครอบครัว สิบสอง ที่นั่ง พี่หนูมี ห้า ที่นั่งยิ่งโคตรคุ้ม เพราะข้างหลังคุณก็เก็บของไปนะ รถครอบครัวที่นั่งและสบายที่สุด ไม่ คุ้มค่าที่สุด คุ้มราคาที่สุด อเนกประสงค์ที่สุด ขนของแล้วตอนนี้รู้ไหมใครฮิตมาก ขายของชำฮิตมากเลย ทำไมอ่ะพี่ขวัญ ก็มันขนของได้พอๆกับรถกระบะหนึ่งคันเลยค่ะ โอ้โห คุ้มค่าจริงๆนะคะ ใครที่มีสี่ประตูนะคะ ภาษีของคุณตกเท่าไหร่จ๊ะ สี่พัน บาท ห้าพัน บาท หกพัน บาท เอามา turn Ventury ด่วนเลยค่ะ Ventury ของพี่ขวัญภาษี หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ ภาษีก็เป็นส่วนภาระระยะยาวเรานะ ภาระระยะยาวนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม ก็ ภาษีคันหนึ่งคุณต้องจ่ายทุกปี อะแต่รถตู้พี่ขวัญนั่งได้ สิบเอ็ด ที่นั่ง ภาษี หนึ่งพันเก้าร้อย บาท คุ้มค่าไหมคะ แต่กระบะสี่ประตูคุณต้องเท่าไหร่คะ สี่พัน ห้าพัน หกพัน โอ้โห เหนื่อย เขาเรียกว่าภาระระยะยาว แล้วก็โตโยต้านะคะ ช่วยแบ่งเบาคุณระยะยาวคือหนึ่ง อะไรก็ถูกค่ะ ซ่อมบำรุงง่ายค่ะ ช่างที่ไหนก็ซ่อมเป็นค่ะ จะอยู่ที่ไหนก็ซ่อมได้ค่ะ โตโยต้าน็อตตัวหนึ่งหลักร้อยค่ะ อของหลักร้อยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยดูได้เลยคุ้มค่าได้เลยนะคะ อาชีพอะไรที่ซื้อรถตู้ได้บ้าง พี่ขวัญการันตีรถตู้คันนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์นะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะย้ำค่ะ อาชีพ พนักงานขับรถ อาชีพพนักงานบริษัท อาชีพรปภยังได้เลย Security อาชีพรับเหมา รับเหมาก่อสร้างนี่ของโปรดพี่ขวัญเลยอะ เนี่ยรับเหมาก่อสร้างเดือนที่แล้วบัตรประชาชนใบเดียวประมาณ สามสี่ เจ้าจบ ล่าสุดรับเหมาก่อสร้างรับรีโวไปวันเดียวออกรถนะ พี่ขวัญ เขาบอกว่าพี่ขวัญกล้าให้ผมรับรถเลยไหมล่ะ กล้าสิคะ เขามานะคะ รับเหมาก่อสร้างบัตรประชาชนใบเดียวนะ แล้วบัตรประชาชนไม่ถือมาด้วยนะ พี่ขวัญบอกงั้นคุณเอาแค่บัตรประชาชนมา จ้างวินมอเตอร์ไซค์หรือจ้างคนเอามาส่ง
ไปดูก็ได้ครับ
แล้วพี่ขวัญกล้าไหมล่ะคะ กล้าให้ผมรับรถเลยไหมล่ะ ถ้าพี่ขวัญกล้าให้ผมรับรถผมอาชีพรับเหมาก่อสร้าง ผมก็เอา เซลล์ใจถึงค่ะไม่ต้องห่วงค่ะเซลล์ที่นี่ พี่ขวัญเช็คประวัติภายในหนึ่งนาทีปล่อยรถให้รับเหมาก่อสร้างขอบคุณพี่เบิ้มมากๆค่ะขอบคุณเจ๊มากๆค่ะนะคะมาวันเดียวรับรถเลยบัตรประชาชนใบเดียวจริงๆค่ะมาเลยค่ะบัตรประชาชนใบเดียวคุณได้รับรถแน่นอนนะคะแล้วก็อนุมัติ อนุถ้าพี่ขวัญสกรีนแล้วถ้าพี่ขวัญคุยแล้วนะอ่านขาดจบค่ะ จบเลยค่ะได้รับรถแน่นอนคันนี้ก็เช่นกันค่ะ อ่า เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทจัดเต็มโอ้ใครจัดเต็มนะพี่ขวัญโคตรคุ้มโคตรคุ้มเรื่อง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษนะ จัดเต็มส่งอยู่ประมาณเท่าไหร่จ๊ะ หมื่นแปดพัน ค่ะนะคะ หมื่นแปดพัน นะคะลูกค้าขาแต่เดือนแรกคุณอาจจะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นเจ็ดพัน หรือ หมื่นหกพัน กว่าเพราะคุณจะไม่โดนดอกเบี้ยนะท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะอยากได้รถรุ่นไหนกับพี่ขวัญนะคะจะอยู่จังหวัดไหนก็ช่างนะคะขอบคุณคุณแม่กองศรีที่อำนาจเจริญนะคะโอนจองไม่เห็นรถนะคะพี่ขวัญก็เอาไปส่งให้คุณแม่กองศรีแล้วทะเบียนห้าเก้าสี่ด้วยคุณพ่อมีงอนคุณแม่ด้วยไม่ยอมซื้อหวยให้นะคะแล้วก็ผอ.จังหวัดสุรินทร์โอนจองหนึ่งแสน ไม่เห็นรถด้วย พี่ขวัญมีด้วยเหรอคนโอนจองหนึ่งแสนไม่เห็นรถมีค่ะเพราะรถพี่ขวัญ เพราะพี่ขวัญก่อนเอาพี่ขวัญก่อนพี่ขวัญมีตัวตนจริงค่ะพี่ขวัญออกสื่อมานานแล้วก็พี่ขวัญก็เป็นพนักงานโดยตรงนะ นี่ค่ะเป็นพนักงานโดยตรงนะคะ มีชื่อมีประวัติเช็คประวัติที่แอดมินได้ก่อนคุณจะจองถ้าคุณไม่มั่นใจเซลล์คนไหน โทรเช็คที่แอดมินค่ะศูนย์ แปด สาม สอง ห้าตัวแล้วก็ศูนย์ สาม น้องแอดมินครับเห็นพี่ขวัญบอกว่าสามารถเช็คชื่อประวัติเซลล์ได้ใช่ไหมคะ เซลล์ชื่อเอ่อคุณขวัญคนขวัญเนี่ยมีตัวตนจริงไหมแอดมินเขาก็จะแจ้งไปเซลล์ชื่อน้องตั๊กมีตัวตนจริงไหม เขาก็จะแจ้งไปเซลล์ชื่อน้องอายมีตัวตนไหมเขาก็จะแจ้งไปก่อนโอนจองสร้างความ เชื่อมั่นให้ตัวเองได้โดยตัวเองนะคะ สร้างสร้างความเชื่อมั่นในการโอนด้วยตัวเองได้คือการเช็ค นะคะว่าเซลล์คนนี้มีตัวตนจริงไหมเราไม่ต้องกลัวการถูกหลอก คนที่กลัวถูกหลอกเป็นเรื่องที่ดี แต่เมื่อเรามั่นใจว่าเรามีตัวตนจริงมีเช็คได้จริงเช็คเลยค่ะ รถเต็นท์เราก็โอนเข้าบริษัทกฤษดาอย่างเดียวไม่มีการโอนเข้าบุคคลนะไม่มีการโอนเข้าบุคคลใดๆทั้งสิ้นกฤษฎากู๊ดคาร์อย่างเดียวนะคะคันนี้เลขไมล์แสนสองนะคะเวนจูรี่ปีสองพันสิบแปดสีดำ รอคุณ ที่จะมาจับจองอยู่ รอคุณที่จะมาจับจองอยู่นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอาไปเลยกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้วันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะเวนจูรี่คันนี้การันตีให้เลยไม่จกตาไม่ย้อมแมวไม่มีล้างเล่มรถบ้านแท้ๆฟรี VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้อีกจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านอีกนะคะวันนี้พี่ขวัญฝากไว้ด้วย ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด วันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ